มาค่ะ พร้อมละ มาค่ะ วันนี้มาเบียวเลโก้กันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น map ผี Roblox ที่ชื่อว่า House Born นั่นเองนะคะเฮ้ย ใครมาดูเร็วจัง เร็วมาก เพิ่งลง ค่ะ แชร์ IG แป๊บ โอเค น่าจะแชร์ละ มาค่ะวันนี้ก็จะมาเล่น House Born กันนะคะ ซึ่งมันเป็นแบบผีที่ไม่รู้ว่าน่ากลัวหรือเปล่า แต่ดูจากหน้าเกมก็คือ นิดนึงค่ะ นิดนึง โอเคกดเลย ขี้เกียจรอ อะไรอะแต่งตัวเต็มยศสำหรับวันคริสต์มาส มีเอมิลี่ เหยือน เบิร์ด แกเรียส แกเรียสเหรอ เมสัน สโล ไม่เอาอะอยากเล่นเอมิลี่ เอมิลี่มีไก่ฉีกปะคะ โอ้ย อยากเล่นคนเดียวอะ สร้างปาร์ตี้ เล่นคนเดียวอะอยากเล่นคนเดียว โอ้โห มี chapter หนึ่งด้วย มี chapter หนึ่งซะด้วย คุณน้อง ไม่เลิศเลย หน้าปกเกมน่ากลัวมาก กูงง ทำไมมันโหลดนานจังคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะนี้ก็จะร้องเพลงนะคะ Let it go, let it go, can't hold it back anymore. Let it go, let it go, away you in <laughs> เฮ้ย โหลดนานไปเปล่า โหลดอะไรขนาดนั้นนะ โหลดนานจริง จะได้เล่นไหมเนี่ย จะได้เล่นกี่โมงอะ ถ้าโหลดนานอย่างนี้ ขอร้อง โหลดนานจริง ไม่โหลดเลย ไม่โหลด เฮ้ย เป็นอะไร เป็นอะไรอะ เออ จะได้เล่นตอนไหนอะ chapter หนึ่งโหลดนานเวอร์ เฮ้ย มีกระตุก มีกระตุกคือโหลดแล้วปะ กูท้อเอาจริงๆ ถ้าโหลดไม่เสร็จภายใน10 วิกูจะออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรอะ เกมเป็นอะไรอะ กูจะบ้า โห โคตรไม่น่าเล่น อะ รออีก หน่อยอะ โอ้ยจะเล่นกี่โมง มันรอโหลดอะไรก็ไม่รู้อะ นานชิบหาย หรือว่าเพราะกูเล่นคนเดียวหรือยังไง เอาจริงความอดทนต่ำขี้เกียจรอ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเกมดีกว่าค่ะทุกคน เรามีเกมผีเยอะ เล่น เล่นอะไรดีอะ คือไม่อยากเปลี่ยนเกมกระทันหันแต่แบบ เมื่อกี้ไม่ได้เล่นหรอกเป็นปีอะ อันนี้น่าเล่นนะ อันนี้น่าสนใจ เล่นเลย มาค่ะ ตอนนี้นะคะเปลี่ยนเกมเป็น อะไรก็ไม่รู้ อุ้ย อีสองอันข้างล่างน่ากลัวมาก อือหือ เป็นการพูดคุยเวอร์ อันนี้อาจจะแปลไม่ออกนะคะ ไม่ใช่สายฝอ อุ๊ย เช็ค the เช็ค the ตัวอ๋อ ให้เช็คที่ตู้เย็น นะคะ โอ้โห ตู้เย็นเตี้ยเวอร์ สูงเท่าไหร่นี่ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย นายไปที่ร้านค้าให้หน่อยสิ อะ เราต้องออกไปข้างนอก วิ่งได้ปะเนี่ย ตกใจไอ้เหี้ย อุ๊ย จะออกจากบ้านโทรมาทำไมอีบ้านนอก ต้องรับอีก สวัสดี ไง จอน เอ้ย นี่ฉันเองจอน จอน จริงเหรอ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ฉันดู เป็นการพูดที่ดีอ้าว แปลไม่ทัน เฮ้ย ให้ซื้ออะไร บ้าปะเนี่ย โอเค เราอาจจะแปลไม่ออกนะคะ แต่เราจะพูดภาษาอังกฤษให้นะ I will call you important assignment file is นั่น รีบเวอร์ นั่นคือปัญหาเหรอ ไม่ แต่ฉันออกไป กูตกใจทีวีสองรอบแล้ว เอาจริง ดี ฉันไม่คิด อ้าว โอ้โห รีบไปไหนเนี่ย Get car key Get into your car ขึ้นรถค่ะ อุ้ย เปิดประตูบ้านไว้ อุ้ย ไม่ได้เดี๋ยวโจรเข้า แล้วกูเดินทะลุรถได้แบบนี้เลย เก๋ปะ เก๋มาก หลังจากนั้น ก็เหมือนเป็นการพูดคุยว่าแบบ เหมือน คุยมั้ง อะไรเนี่ย เอาไม่ทันละ เอา เฮ้ย เสียงเป็นอะไร เรามี list นะ นม โซดา ซีเรียล ก๋วยเตี๋ยว ขนมปังน้ำ แล้วก็ชิปส์ ขนมกรุบกรอบ อุ้ยเฮีย โอ้โห ลุงทำผมตกใจหมดเลยเนี่ยไอ้แก อุ้ยอุ้ยฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะอย่างนั้น ฉันคิดกับหลานของฉัน แล้วมือเป็นอะไร มือนางรำเหรอ ชีไม่รอด เอ้ยฮีไม่รอดแล้ว เอ้าโห อุบิเหตุ อ๋อ มีคนฆ่า หลานชาย ของลุง เออ มึงพูดอะไรอ่ะ อีแก่บ้าน้ำลาย วางใจไว้ได้ อะไรอ่ะ ลุงพูดอะไรอ่ะ พูดจาไม่เข้าหูเดี๋ยวก็โดนตบหรอก หนูมาซื้อของลุงจะมาโผล่อย่างนี้ไม่ได้นะคะ เป็นดิฉันฉันตบหน้าแตกแล้วนะคะ คือเสียงมันบักบักอ่ะ เออ มันติ๊ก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 เนี่ย โอเคเราหยิบของครบแล้ว เช็คเอาท์ไป เฮ้ย อะไรอะ ทุกคนในร้านนี้เป็นอะไรกันคะ คุณแปลกๆนะ คุณโอเคไหมเฮีย เพิ่งมันก็เพิ่งจะอะ คุณรู้ไหม เออโอ้ย คือให้พิมพ์เร็วมากแปลไม่ทัน คุณหมายความว่าอย่างไรกับสิ่งนั้นนะ ฉันเพิ่งจะพูดเองบางอย่างคุณกำลังคิด คุณกำลังมองบางอย่าง พูดเร็วมากเนื้อเรื่องเร็วมาก แล้วหน้ามึงอะ หน้ามึง <laughs> หน้ามึงเฮี้ยมาก เอออ่านไม่ทันละ คุณแม่เลิศ ชัวชัวอ่ะนี่37 ดอลลาร์ โอ้ฉันลืมกระเป๋าไว้ในรถน่ะเดี๋ยวฉันมาจ่ายให้นะแป๊บหนึ่ง กูถามจริงมึงจะลืมหาแม่มึงกะไอสัตว์ จอห์น is in the car where did he go เชี่ยอ้าวเดี๋ยวเชื่อป่ะเดี๋ยวว่าอีจอนเดี๋ยวเป็นฆาตกรค่ะ อีจอนเป็นฆาตกรค่ะเพราะว่านั่งมากับจอนอีจอนหายเวอร์ แล้วมืออ่ะ เป็นอะไรพ่อค้า อ่ะ go back car ไป อ่ะแล้วไม่รับจอนไม่มีเนาะเออเลิศกูให้นะแห่งปี อุ้ยเหี้ย โอ้โห กูเกือบใจวาย <laughs> อืม waiting for you my car โอ้ดี โอเค ก่อนจะขับ ฉัน จะไปออฟฟิศก่อนอ้าว Get in the car and drive John to the office เราต้องขึ้นรถแล้วก็ไปส่งจอนที่ออฟฟิศนะคะ เลิศ ไปส่งทำไมแล้วไปทำไมตอนดึกดึกดื่น แล้วก็ทิ้งจอนไว้ที่ออฟฟิศ อือหือ โอ้โห โอ้โห ออฟฟิศมึงเล็กมาก นี่ก็เป็นชั่วโมงแล้วฉันควรเข้าไปเช็คว่าเกิดอะไรขึ้นกับจอน ไปทำไมยุ่งวุ่นวายอีดอก แล้ว ต้นไม้ลอยมา คือคนทำเกมคือไม่ตั้งใจทำนะเอาดีๆ เช็คจอนเดี๋ยวเฮ้ยเราไปเช็คทำไม จอนคอมพิวเตอร์ on ไปปิดเหรอ เออ password Find John password เฮ้ย กูว่ากูอ่ะเหมือนโจรละ เอาจริงๆปะ แล้วเดินไปไงอ่ะ Return to อ่าฮะ เราต้องกลับไปที่คอม ทำทำไม นั่นมัน จอนพูด อ๋ออ่านไม่ทัน My phone is ringing โอ้ย ไม่อยากรับอ่ะ It's Jake I should answer it อ่า นั่นมันเจคฉันเอา ทำไมรถของนายมาข้างนอก ในออฟฟิศตรงนั้น ฉันเพิ่งส่งจอนเขาเอา จอนคุณหมายความว่ายังไง คุณส่งเขาที่ออฟฟิศ เอ้า อ่านไม่ทัน What นั่นมันยากมาก He was just with me He มากับฉันนะ นั่นไม่ใช่จอนฟังฉันพูดนะ เขาตายไปแล้ว3 อาทิตย์ก่อน อ้าว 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 The generator will up ฉันไม่ชอบ เอ้า นั่นไม่ใช่อีจอนเดี๋ยวนะ รถไฟไหม้ คุณเจ๊ อีจอน อีหน้าหี เอ้ยเดี๋ยวรอเฮ้ย อุ้ยเหี้ย เจ๊ you scare me แล้วทำไมใส่หัวแบบนั้นน่ะ คุณเข้ามาได้ไง คุณเข้ามาได้ไงทั้งๆที่ประตูล็อกอยู่ ล็อก มันไม่ได้ล็อกนะ ฉันเข้ามา ฉันก็ เดินเข้ามาข้างในนี้เลยน่ะ อ้าว นั่นมันเป็นไปไม่ได้ ฉันเปิดประตูไม่ได้มันล็อก ดู ฉันไม่รู้ แต่ถ้าประตูล็อก ฉันจะเข้ามาได้ยังไง ฉันไม่รู้เกี่ยวกับผู้ชายคนนั้นแต่ getting out อ่ะไม่ทัน อีเจค อีเจคก็ไม่ปกติเชื่อปะ คนในนี้ไม่มีใครปกติเลย ตั้งแต่มือยันหน้า อีนี่ใส่หัวทำไมก่อน เอาจริง งงปะ อีเจก็แปลกๆ อีจอนก็แปลกๆ จริงๆ No ไม่ค่ะ ว้าวเกิดบางอย่างขึ้น มึงส่ายหัวทำไม I just wanna get out เออ ฉันต้องออกไปจากที่นี่ No worries I drop you off your house come with me อืมอีเจ๊กแปลกๆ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 นะคะเนี่ย แล้วใครจะมาทำรถกู หลังจากผ่านไปชั่วโมง เจ๊กก็มาส่งเราที่บ้าน โอเค <sighs> อ้าว รถสีแดงหายแต่รถสีเขียวอยู่ ลูกโน้ต ไหนอะ Read the note อ๋อไม่นะ แม่ฉันส่ง โอ้โห แม่มึงส่งแบบเฮี้ยมาก ส่งโน้ตมาให้ทำความสะอาดบ้าน แล้วทำตอนดึก กูให้นะ กูงงมาก ตอนเช้ามีไหมทำเอาจริงกูปิดทีวีได้ปะ ทีวีน่ากลัว ปิดไม่ได้หรอ จะโดนอะไรปะ ถ้าถึงขยะอันสุดท้ายจะโดนอะไรปะ กูทิ้งขยะหมดแล้ว ให้กูทำอะไรต่อเนี่ย Throw the trash into the trash bin ทิ้งถังขยะใหญ่ ถังขยะใหญ่โอ้ย เฮียตกใจสัตว์ ใส่กูแป้วเลย ไอ้เฮียนี่ อีดอกโอ้ยต้องมาล้างจานอีกโอ้ย Fix generator ที่ไหนอะต้นไหนอ๋อข้างนอกบ้าน เออ โอ้โห แล้วบ้านไฟดับถูกจังหวะมาก ฉันเบื่อแล้ว อือฮึ อ๋อไม่ใช่ เหมือนรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยแบบอยากปิดหน้าต่างเป็นฟีล กลัวไม่น่าติดหน้าต่างธรรมดาอันนี้คือกันละค่ะ แล้วปิด โอ้ยตกใจ เกิดอะไรขึ้น เพื่อนสนิทของฉัน ทำไมคุณถึงหนีฉัน คุณไม่ใช่จอนตัวจริง อย่ามาเล่นกับโก อีปลาทอง ออกไปจากแถวนี้ โอ้ย คุณรู้แล้วเหรอ ฉันฆ่าจอนไปแล้ว <gasps> มันก็เก็บเจคไปแล้วเห็นไหมทุกคนนะ แล้วกูทำยังไง แล้วเจอกันนะ บัดดี้ กูไม่อยากเจอมึงแล้ว ใช่ มึงควรเก็บกระเป๋าแล้วออกไปจากบ้านนี้ มันไม่ปลอดภัย แต่เป็นผีมันก็ต้องรู้อยู่แล้วปะเอาจริงๆ เป็นผีมันก็ต้องรู้อยู่แล้วไหมว่าแบบ ไปที่ไหนอะไรเงี้ย ผีชอบรู้ดีเอาจริงๆ เป็น ผีมันดู Google Map อะมันแอบส่องอะ มันคือมันสิงวิญญาณหรือมันปลอมแปลงก็ไม่รู้นะ แต่เดี๋ยวเจอค่ะ แพ็คแพ็คแพ็ค ขึ้นรถ ไม่อยู่แล้วบ้านนี้ แล้วเราจะไปไหนอะ และ คนขับรถไปเห็นเจ๊ก โกหก อุ้ยมันมีให้เลือกว่าจะ save เจคหรือจะ ขึ้นรถ แต่ว่าถ้า save เจคอะจะมีโอกาสที่เจคจะเป็นวิญญาณนึกออกปะ เออ ฉะนั้น เลือกที่จะขึ้นรถค่ะ ฉันบอกคุณแล้วไงว่าฉันจะเก็บคุณ อ้าว กูตายเหรอ <gasps> กู bad ending คุณหนีออกไปจากเพื่อน ที่กำลังจะตายอยู่ข้างหลังคุณ yeah สรุปเป็น bad ending เลิศ แต่กูไม่ผิดนะ เพราะมันบอกมันจะเก็บไอ้นี่เจกับไอ้นี่ถูกต้องไหม เออ กูไม่ผิด โอเค ทุกคนเกมมันจบไปแล้วอะ คือมันไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ รอบนี้คนดูมันเงียบ ขี้เกียจไลฟ์แล้ว บ๊ายบาย